พระไม่ตี
สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้า ตอนเช้ามื้อนี้กะคอยสิมาเฮ็ดอันหวานกินทุกคนเฮ็ดหวานมะอึหรือว่าสังขยา นี่อีแม่เพิ่นเอามาแต่ไห้ทุกคน เดี๋ยวคอยสิมาเลาะเปื้อมันออกทุกคน ตอนนี้กะเลาะเปื้อมันออกแล้วแล้วทุกคน เดี๋ยวคอยกะสิมาผ่าทุกคนผ่าเป็นกีม แล้วจังไปล้างแล้วก็มาซอยทุกคน น้อยนะ อืมแม่มันจะเป็นอันนั้นเลย อืม ทางในมันก็ขี้ลายแห้งทุกคน เพราะว่าไก่เจาะมัน อ่ะมันเป็นกระดาน แต่ว่ายังกินได้อยู่ทุกคน มึง นะทุกคนไก่เจาะมันนะ จนเป็นหูกระปุง เชื่อกะทิเอามาแม่นุ่มมะพร้าว มีมี
หลังจากที่ล้างแล้วข้อยก็สิมาซอยทุกคน ตอนนี้ข้อยก็ซอยแล้วแล้วทุกคน เดี๋ยวข้อยก็สิมาเสิร์ฟน้ำทุกคน เสิร์ฟน้ำแล้วจั่งไปต้ม
ต้มปะไว้ทุกคน มันพดพู้นแหละจึงมาเสิร์ฟน้ำตาลแล้วก็เสิร์ฟน้ำกะทิ
คือน้ำกะทิก็ข้อยสิบ่ได้เอาตัวที่มันสำเร็จรูปเนาะ ข้อยสิมาผ่ามะพร้าวเอา
อืมหวานชื่นใจ
ຫຼັງຈາກທີ່ อั่น ผ่ามะพร้าวแล้ว ข้อยก็สิมาขูดทุกคน ขูดแล้วจั่งไป อั่น คั้นเอาน้ำมัน
ตอนนี้ก็ขูดมะพร้าวแล้วแล้วทุกคน ข้อยก็สิไปปั้นเอาน้ำมันทุกคน
ตอนนี้ก็คั้นแล้วแล้วทุกคน
ตอนนี้ก็ฟดแล้วทุกคน แล้วค่อยก็มาเสิร์ฟสังคู่ทุกคน
ดຽວข้อยก็สิมาใส่น้ำตาล คือน้ำตาลก็ใส่ตามความมักของเราเนาะ มักหวานส่ำเลอก็ใส่ส่ำนั้น ตอนนี้ก็ใส่เครื่องครบแล้วมาแล้วทุกคน เป็นแนวเลอทุกคน หน้าตาสีสันต้มหวานข้อยนี่ เป็นตาแซ่บอยู่บ่ <laughs> เดี๋ยวข้อยก็สิมาซิมเบิ่งก่อนทุกคน หลังจากซิมแล้วข้อยก็สิมาปรุงทุกคน เดี๋ยวข้อยก็สิมาตักก่อนทุกคน ตอนนี้เฮ็ดเมนูอาหารเช้าก็แล้วแหละทุกคน เดี๋ยวสิออกไปกินข้าวแต่ทางนอกพู้นแหละทุกคนเอ้ย
ตอนนี้ภาพมือมันได้
มาเด้อทุกคนมากินข้าวเช้านำสาวนิม
เอามาเลือกอยู่หน้าหาไม่ได้ดอก
มื้อนี้กินข้าวกับต้มหวานและก็แกงหน่อไม้นะทุกคน
เอาเอามาเลย ได้
มาจะว่า น้ำ เออจันก็พอกระเซ่นี่ กันมา ตู้มันหอนหอม ตั้ง คือจันแน่นอน แล้วกูเอามึงกี่โต๊ะกูไปหาเช้านี่ไม่ได้ยังดอก
ไปแล้ว
เทพ วันเอาอีกโต๊ะข้างหน้า
ขอทานน้ำอีกแล้ว ชอบชอบ น้องก็โต๊ะ
หลังจากที่กินข้าวยาทุกคนคอยกาสิมาอันเผาหน่อไม้ทุกคน เผาหน่อไม้กระซะ นี่ทุกคน หน่อไม้อีแม่ไปอันหามาเมื่อเช้านี่ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวค่อยเสียน ไปเผาทุกคน เอาไปเผาอยู่แต่ทางนอกพู้นแหละ เพราะว่าเผาอยู่แต่ทางในนะทุกคนมันอันนั้น มันควัน แล้วก็ทางในน่ะสินึ่งข้าวทุกคน ทางนอกค่อยสิเอาไปเผาหน่อไม้ไปทุกคน ไปเผาหน่อไม้กัน นี่ทุกคนไผ่กะสิดังอยู่เนาะนี่แหละ
เอิญทัก เอิญทัก
เพื่อแคมทางนี่ ไผ่กะสิมาเผาหน่อไม้
ได้กินไรอ่ะ
เอาเลย
กินไรอ่ะ
เอาไว้อะไรกินไว้
อืม
เอาหน่อยไหลไหล บ่ได้กินเดี๋ยวนี้
ไอ้
หน่อย
กินไปเลย
โอ้ยอือหือ หึทดผม
เพื่อโดด
เจ้า
คอยไม่โดดเลย
อะไร
อืม
เสียงก็สิกิน เบิ่งหมด
เหม็นหมดเลย
เด้อ
ย่าคอยมาหาย่า
นี่ทุกคน หน่อไม้กะหลายเติบทุกคนเลย สองสี่หกเจ็ดโด่ง
ไฟไหม้มือเลย
เช็ดเช็ดเช็ดนั่น <laughs> ห้างลม ห้างหน่อไม้ลม กระยำ
ห่างไปบนอื่นเนาะ
กระยำมัน ฝนกระยิบมาแล้ว เสียง
ซื้อแน่ เห่าเลย
ฮะ
ซื้อแน่คน
นี่ทุกคนเริ่มสุกแล้วหน่อไม้กะ ควันขนาด ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วจ้า ใบเก่า ใบ เดี๋ยวสิไปเบิ่งหน่อไม้ก่อนทุกคนว่ามันสุกได้ยัง คือตอนค่อยฟีนอันค่อยฟีนนะทุกคนยังไม่ทันได้สุก สุกแล้ว อืมจนไหม้ ควัน ควันไฟ อืมจนไฟไหม้มาแล้ว นี่เนาะทุกคนหน่อไม้กระสุกแล้วเดี๋ยวค่อยสิไปใบทุกคน ใบล้างน้ำแล้วก็ สิมาขูดนะทุกคน หน่อไม้กับ ให้ไหมทุกคน ขูดแล้วไม่รู้ว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นแนวเลยทุกคน
เอ็ดผิดเลยนะ
ใบหน่อไม้
หนังเบิ่งก็
โอ้ย หนังเบิ่งค่อย เจะดีแล้วบ่แข็งเปนะ
ดีแล้ว
ดีละ สบายดีกล้องค่อยแล้วนะ
สบายดี หอมบ่
ฮ้อนละ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ย
อืม
ก็ฮ้อนได้หน่อย
หอมกับป้าตี
<laughs> แม่นความเจ้าเนาะ
ร้อนดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มีร้อน
มันฮ้อนอย่างวะบ๊ายบาย
คอยเห็นหัวมีบ่ เห็นบ่ คอยคนดังนะมือคอยคนดัง
คุณดัก ดังไฟ เดี๋ยวเลยซื้อซองเจ้านะเฮ็ดแล้วบ่ซอง
สอง สาวผู้ไทยหน่อย
สาวไพรน้อย จะตั้งละซองเจ้านะ ตั้งแล้วบ่ <laughs> ท่านได้ตั้งซองก็คือซื้อซองก่อนละ เจ้าก็อย่าตั้งซองนะ
ถ้ากินน้ำเจ้าคน
ถ้ากินหน่อไม้น้ำข้อย มันสุกพุ่นเลย
อืมไม่ได้กินเด็กนี่
เบกเลอร์สั้น
ก็ยินเอ็ดกัน
เบกเลอร์
ขอโทษ ขอโทษ เจ้า
โบดอะ
เจ้า
<laughs>
โอ้ใส่ช่วยงาม
เจอจะช่วยเจ้านะ
ใส่ช่วยใหญ่ก็นะ
บ่ ขาดแล้วอันนั้นนะ
อันนี้นะอันไม่
แม่น
เจ้าส่งอันแล้ววะ
จ้า
คอยหิด ใหญ่คนพระเอาหนานะ
ดำแล้วตอนนั้นน่ะ
มือคนแต่งนะ
มือแต่งที่เลยมือแต่ง
ไม่พักกระโดด
ร้องเพลงค่อยฟังนะก่อนนะ
คือเช้าแหลบนา พระป่ามา
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ฮ้องแล้วไหม
คือเช้าแหลบนา เจ้าช่วยดิน ดังพระจันทร์วันเพ็ญ น้องเป็นชี ขอพระหักน้อง พระไม่ตี
ฮ้องต่อ
พระไม่ตี พระไม่ตีกระดงมาแตว
ฮ้องแล้วไหมทันได้สุดกะ ฮ้องดู
บ้าง
ฮ้องให้มันสุดเพลงน่ะ
เจ้าเหลบนา เจ้าช่วยดิน ดังพระจันทร์วันเพ็ญ น้องเป็นชี เขาพระหักน้อง พระไม่ตี
โปรดสงสารปานี
นี่ บ่เห็นใจ
เลยนี่ โอ้สาวแหล่บ้านนา
บนา
มาหาน้อง
เจ้าช่วย คนดี
มาหาน้อง
คนดี
หวังประคองความฮัก
อา
ให้สุขสันต์
สุขสารปนี บ่เห็นใจ
สุละ
เช้าเหลบนา ฟ้าป่ามาหมดแล้ว
วัดครึ่งหนึ่งเป็นน้ำตาลครึ่งหนึ่ง
วัดหาลอย
โอ้สาวแหล่บ้านนา
ปลาหวานหักนม เฮ้ย
ตอนนี้ก็
หา
ใบแล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวคอยกาซิมาอัน
ที
มาล้างทุกคน รักไม่ตีโปรดสงสารปานี
มันนี่
และเห็น
สนใจ
ใจ โอ้สาวแหล่บ้านนา
เรียบ นา
มาหาน้อง
น้อง
หวังประคองความฮัก
นะ
ให้สดใส
น้องนั้น
ยันแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ
คนดี ใจ
หรือติว่าอายยากจน
อยากจน
คนบ่
มีเงิน
มี
เงิน ห้าร้อยดื้อคนนี้มีเงินค่ะ
<laughs> ค่อยฮ้องผิดบ่
เอ้
อะไร
เอ้
ขอโทษจ้ะขอโทษค่อยฮ้องผิดขอโทษ ไป อันนี้ก็สิไป
ไปเชื่อ
ไปขูด
เอาไปทางพีเด้อ ไปทางนี้ แพ้บ่ หึ แพ้บ่ สักยามาเป้ มาคอยถือนะสะ ตั้งกะหัก ตั้งกะหักตกตั้งนู่น
เออ
นั่งเลยไหม
โอเค
นั่งไปนั่งไป
โอเค
นั่งเต็ง
จำไม่ได้ไหม
เยอะบ่เจ้ากะ หึ เยอะว่า เขียนถึง แข่งไว้ ห้องเพลงค่อยฟังนี่ค่อยเมย
คือเช้าเล็บมัน
ค่อยเมยนะห้องเพลงค่อยฟังนี่
คือเช้าเล็บมันนะ กะวันอักงอนอยู่
ห้องนี้ไหม
คือเช้าเล็บ จักบอกไปดูไว้ โอ้โอ้
ซักเลย
ชักยา
ซักยา
โอ้ พ่อชักยาเขา ชักแขนลูก ชักนี่ พ่อชักโค น่ะก็มีลูกหลาน
เอามาซ้ายนะ เก็บใส่ถุง หน่วยสิเลย
หน้าตาตื่น
อาหารหน่วยกระสะนี่บ่
อืม
อืม
เลิกก็มีแต่โห
หลงทาง
อืม
อืม
ไปให้เห็นบ่กืม อย่าไปเชิญนี่เมื่อบ้านบ้านเลยบ้านเว้งพระลาเมื่อเฮินทอง เอาค่อยลงได้ ไปให้ลงเมื่อเดียวนี้
ยางเสีย
ถุงยางกาแฟ
แม่น่ะ
แล้วสะ หาน
เอาเองเลย อันนี้ทำ อันนี้
คิดป่ะ
แม่น่ะ
แน่น
ที่บ้านเลยเป็นนี่ เลขอะ
เดี๋ยว
เลขเลข
เดี๋ยว
เลขเลข
เล็กไปเลยจ้ะ
จะว่าเลขเลขเลขไก่ จะว่าเลขผี
เจะจะเป็นแม่ค้าขายเลขบ่
อันที่แล้วนี่
เจ๊ เจ๊
อ้าวเจ
จะได้จ้ะ
อันยาชุ
อย่างนั้นละเจ๊
ขบวนเติ้ง
เจ๊ เจ๊
เจเล่เจเล่ เจเล่ เจเล่ อันนี้เลขคืออะไรนี่
เสร็จแล้ว
เลขคัด เลขคัด เลขคัด
คือตอนนี้ก็ทุกคนขูดแล้วแล้วเนาะ ค่อยกัดซิมาล้างทุกคนล้างต้ม มืดฝนมาแล้วทุกคนเลย มันสิตกอีหรือบ่ฝนกะ มืดมาอยู่ มืดแต่บิตก มาเสิร์ฟเกอร์ก่อนทุกคนเพราะว่าให้มันจืดไว เสิร์ฟแป้งโน่หน่อยหนึง ไปขามก่อนทุกคนเลย ค้างปะไว้ทุกคนประมาณอัน สามสิบนาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่งทุกคนจึงมาปรุง เพื่อให้มันจืดนะนะทุกคนให้มันมีจืดคัก ก็สิต้มมาประมาณชั่วโมงหนึ่งทุกคน เดี๋ยวมันขมว้าทุกคนฝนก็ตกมาแล้ว ตกแห้งจ้ะทุกคนเลยนี่เออตกแห้งแต่ว่าบิหึงนะเอิญละเศร้าตกแล้วนี่เนาะทุกคนคืออันต้มมันหน่อไม้กะน้ำมันแห้งแล้วนะทุกคน คิดว่ามันน่าจะจืดแล้วทุกคนหน่อไม้นะเดี๋ยวค่อยกะสิมาปรุงทุกคนหลังจากที่อันต้มหน่อไม้อันจืดแล้วก็ทุกคนสิไปได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนนี้แล้วทุกคนเอ้ยมื้อแลงพู้นแหละถ้าอีแม่มาแต่หายแต่หน้าพู้นแหละทุกคนจังมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนทุกคน คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวนิ่มเด้อทุกคน อย่าลืมเข้ามาเบิ่งโฆษณาให้สาวนิ่มเด้อทุกคน และก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะโอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ บ๊ายบาย